สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกับโค้ชส้มปรีฤทัยตั้งจิตญาณพัฒน์ในช่อง YouTube โค้ชส้มนะคะ กำลังพูดถึงการบริหารวุฒิภาวะทางอารมณ์ ซึ่งเริ่มนะคะเจาะลึกลงไปที่การตระหนักรู้ตนเอง โดยที่เราจะมาดูกันนะคะว่าเนื้อหาสาระของวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้าง ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเจาะเกี่ยวกับ คำว่าการตระหนักรู้หรือภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า Self-Awareness ค่ะ เอาละกลับมาพบกับ EI Model ของโค้ชส้มอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะคะ เรื่องของการตระหนักรู้ตัวเอง บริหารจัดการตัวเอง พอมาฟากขวามือนะคะ กล่องสีเหลืองเราก็จะเอาใจใส่เข้าใจผู้อื่น แล้วก็ไปบริหารสัมพันธภาพ ซึ่งโมเดลนี้จะต้องมีเรื่องของการฝึกสติสมาธิเป็นพื้นฐาน ก็จะช่วยทำให้ มีการพัฒนาอย่างมั่นคงไปถูกทิศถูกทางแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะไปดูรายละเอียดได้ในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เรามาเจาะลึกกันเลยในเรื่องของการ ตระหนักรู้ตนเองหรือ self awareness นะคะ คือการรู้เท่าทันอารมณ์ รู้จักจุดอ่อน รู้จักจุดแข็งของตัวเอง แล้วก็แถมให้คือมีการใช้ สัญชาตญาณหรือว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณไว้วางใจนะคะ ในการที่จะ ตัดสินใจทำอะไรต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คำว่าตระหนักรู้ตนรู้จักอารมณ์ ครอบคลุมถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีสติเห็นไหมคะว่าพูดถึงเรื่องสติอีกแล้ว รู้เท่าทันนะคะ รู้จักที่จะบอกชื่ออารมณ์ของตัวเองได้ อันนี้โค้ชส้มเคยถามหลายๆคนเวลาที่เข้ามาเรียนในคลาสนะคะว่า ไหนลองบอกหน่อยค่ะว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง หรือคุณกำลังมีอารมณ์อะไร คนส่วนใหญ่ก็จะอึ้งไปแล้วก็ตอบแต่ว่าเฉยๆ ไม่รู้สึก หรือคิดว่า หรือรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ยังไม่ใช่อารมณ์นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกค่ะว่า คำว่าอารมณ์เป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง นอกจากนั้นค่ะ เราจะต้องรู้ที่มาสาเหตุของอารมณ์ด้วยว่า ตอนที่เรามีอารมณ์นี้อยู่เราทราบไหม อะไรเป็นตัวจุดประกาย ให้เกิดอารมณ์ของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะต้องรู้ศักยภาพค่ะ หรือจุดที่ต้องพัฒนา เพราะว่าคนเราไม่มีใคร ที่จะเก่งอะไรไปซะทั้งหมด เรามีทั้งจุดที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็มีจุดที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติม เรามาดูวิธีการนะคะในการที่เราจะเริ่มฝึกฝนให้เรารู้จักอารมณ์ของตัวเองอันแรกนะคะ ก็คือมา ฝึกสมาธิกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการฝึกสมาธิกับสติเนี่ยเหมือนเหรียญสองด้าน ก่อนที่เราจะมานั่งสมาธิได้ เราก็ต้องมีสติอยู่กับตัวอยู่กับปัจจุบันก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกวิธีหรือเทคนิค ซึ่งโอ้โหมีสารพัดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกี่สิบวิธีที่จะทำให้เราเนี่ย จดจ่ออยู่กับปัจจุบันหรืออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบสากลทั่วไปเขาก็จะใช้ลมหายใจ ที่เรานะคะ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก บางคนก็อยู่ไม่ได้นะคะ คิดไม่ <coughs> จะไปคิดเรื่องนู้นฟุ้งซ่าน เราก็กำหนดคำที่จะท่องเอาไว้ในใจ หรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีหายใจเข้า 1 หายใจออก 2 หรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราสะดวกเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนับถือศาสนาอะไร หรือไม่นับถือศาสนาอะไร เราก็สามารถ ทำสมาธิได้ค่ะ เพราะสมาธิเป็นของสากลแล้วก็เป็นการฝึกสติ ฝึกสมองของเรานะคะ ปรับให้ มีวุฒิภาวะเพิ่มมากขึ้น มีความรอบคอบมากขึ้น ใช้เหตุและผลได้ดีขึ้น เพราะว่าเป็นการพัฒนาสมองส่วนหน้าของเรา ซึ่งเป็นสมองมนุษย์นะคะ ขั้นถัดมาคือเราต้องสังเกตอาการทางร่างกาย เวลาที่เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้า อารมณ์หดหู่ อารมณ์หงุดหงิด ขุ่นใจ โกรธ สังเกตว่าถ้าสมมติว่าเป็นอารมณ์เศร้านะคะ ก่อนที่เราจะเศร้าเนี่ย มันอาจจะเริ่มเหงาก่อนเนาะ แล้วเรารู้ไหมว่า พอตอนที่เราเริ่มมีความรู้สึกขึ้นมาเนี่ย ความว่าความรู้สึกอาจจะต้องรวมถึงความรู้สึกทางด้านร่างกายด้วยว่า เราสังเกตทันไหมนะคะ เราสังเกตไปเพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะพูดในคลิปของเรื่องของการบริหาร ตนเองนะคะ หรือ self management แต่ตอนนี้เนี่ยคำว่าตระหนักรู้ตัวเองเนี่ย ไม่ใช่แค่รู้จักอารมณ์ แต่จะต้องรู้จัก ปฏิกิริยาทางร่างกายที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ทำให้เราเกิดอารมณ์ด้วย นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราจะหงุดหงิดเนี่ย ลองสังเกตไหมว่า อะไรที่มาทำให้เราหงุดหงิดแล้วเรามีอาการอย่างไรนะคะ เราเริ่มแบบแน่นหน้าอกไหม หรือเราหน้าแดง หรือว่าเริ่ม ปากสั่น คอเริ่มตีบตัน พูดแล้วเสียงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีอาการที่เกิดขึ้น ให้เราเนี่ยฝึกสังเกต เพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากที่เราจะเอาไปใช้ ในการ ควบคุมอารมณ์นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูค่ะว่าการที่เราเนี่ยนะจะศึกษาให้เข้าใจนะคะ ตระหนักรู้ตัวเองได้เนี่ย เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเป็นคนแบบไหน ทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้นะคะ ในการที่จะแบ่งประเภทของคน มีเยอะมากเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามีใครรู้จักผู้นำ4ทิศง่ายๆนะคะ หรือ DISC MBTI นพลักษณ์นะคะ ศาสตร์เหล่านี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจรู้จักตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนที่สนใจมาศึกษา เพราะว่าบางทีเราไปศึกษาสนใจแต่เรื่องข้างนอก เก่งมากเลย รู้ทฤษฎี หลักการ เศรษฐศาสตร์ บัญชีการตลาดนะคะ เทคโนโลยี AI แต่เราไม่รู้จักตัวเองเลย ว่าเราเป็นคนแบบไหน เรามีบุคลิกอย่างไร อะไรที่มักจะทำให้เราโกรธหรือหงุดหงิดนะคะ อย่างโค้ชส้มเองเนี่ย เรียน DISC มา เรียน MBTI มา แต่ว่าที่ชอบมากเนี่ยนะคะ คือศาสตร์ของนพลักษณ์ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Enneagram ที่แบ่งคนออกเป็น 9 ประเภทนะคะ ซึ่งพอเราไปเรียนเนี่ย เราจะเกิด aha moment นะคะ หรือพอเราเข้าใจตัวเองเนี่ย มันจะสามารถเอาไปใช้ในการเข้าใจผู้อื่นได้ด้วย แล้วมันสนุกมากเลยนะคะ ที่เวลาเราเข้าใจตัวเองแล้วว่า เอ๊ะ ที่มาของพฤติกรรมอะไรต่างๆนี่นะ มันเกิดจากอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสังเกตแล้วก็จับรูปแบบพฤติกรรมของตัวเองนะคะ อย่างผู้หญิงคนนี้น้องคนนี้ เขาเป็นคนรักสวยรักงาม ถ้าในนพลักษณ์นะคะ เขาก็จะมีแบ่งเหมือนกันว่า คนชนิดไหนเบอร์อะไรนะคะ ใน 1-9 เนี่ย ที่เป็นคนชอบรักสวยรักงาม หรือเป็นคนที่ชอบที่จะเอาอกเอาใจคนอื่น หรืออยากทำให้คนอื่นรัก อันนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะจับพฤติกรรมของเราได้ แล้วก็เอาไปนะคะ จับคู่กับศาสตร์ที่เราศึกษา แล้วเราก็ไปอ่านบทวิเคราะห์นะคะ ว่าอะไรเป็นเหตุให้คนนี้มีนิสัยแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนบางประเภทนะคะ ที่เป็นคนขี้โกรธ ขี้หงุดหงิดเนี่ย เราก็จะเข้าไปหานะคะว่า เอ๊ะ คนนี้เนี่ยที่เขาโกรธหงุดหงิด เขามักจะหงุดหงิดกับอะไร ซึ่งมันจะมีเรื่องที่เป็นรูปแบบซ้ำๆนะคะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยเราจะไปสังเกตนะคะ จับรูปแบบพฤติกรรมของตัวเองให้ได้ว่าเหตุการณ์อะไรที่มักจะทำให้เราหงุดหงิด เช่น อย่างของโค้ชส้มสมัยก่อนนะคะ สิ่งที่จะทำให้หงุดหงิดมากๆเลยนะคะ คือคนที่เราไปเจอแล้วเราตีความเนาะ ไปว่าเขาเนี่ยไม่รับผิดชอบ หรือคนที่ไม่ตรงต่อเวลา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่ทราบเลยนะคะว่า เอ๊ะ เราขี้โกรธหงุดหงิดก็รู้ว่าเราไม่ชอบเราโกรธเราหงุดหงิดอารมณ์เสียเนี่ยหรือถึงขนาดขั้นเหวี่ยงวีนเนี่ยนะคะก็เพราะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราให้คุณค่า แล้ว เราไปเห็นคนที่เขาไม่ให้คุณค่าเหมือนกับที่เราให้อะค่ะ เราก็เลยโกรธเขา ดังนั้น การที่เราโกรธเนี่ยไม่ใช่คนนั้นที่เป็นต้นเหตุนะคะแต่ตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ ทำให้เราโกรธ งงไหม ไม่งงนะคะ ก็เพราะว่าเราไปจับ อะไรบางอย่างไปยึดอะไรบางอย่างนะคะถ้าเราเข้าใจแล้วเราปล่อยได้อะค่ะแล้วเราไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วนะแต่เรากลับมายุ่งกับตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะว่า ตกลงแล้วที่ฉันโกรธมันเป็นเพราะอะไร แล้วถ้าฉันจะอยู่ได้โดยที่รักษาความสัมพันธ์ ฉันควรจะ วาง ความคิดของตัวเองแบบไหน นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูที่มานะคะของ อารมณ์หรือพฤติกรรมอะไรต่างๆของเราด้วยแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้อันนี้ก็มีรูปแบบของอารมณ์นะคะหรือการแบ่ง หลากหลายมากแต่อันนี้เอามาจาก สถาบันนะคะการบริหารจัดการของอเมริกาที่เขาแบ่ง อารมณ์ออกเป็นทั้งหมด 6 ประเภท เห็นไหมคะว่ามีประเภทมีความสุขเนาะความเศร้าประหลาดใจกังวลโกรธสร้างสรรค์ซึ่งอันนี้เป็นแบบของฝรั่งแต่ของไทยเนี่ย ก็เคยมีเหมือนกันนะ แบ่งไว้เยอะมากเลยค่ะมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทำเป็น mind map เลยค่ะเห็นเป็นภาพอารมณ์ที่ แตกละเอียดนะคะจากแกนหลักเนี่ยออกไปเป็นอารมณ์ย่อยๆๆๆอีกในนั้น เห็นไหมคะอย่างเช่น อารมณ์โกรธข้างในเนี่ยยังแบ่งออกเป็นโกรธแล้วนะโกรธจัดแล้วนะอันนี้กระฟัดกระเฟียดอันนี้หงุดหงิดรำคาญแค้นขุ่นเคืองฉุนเฉียวเดือดดาลแดกดันเย้ยหยัน เหล่านี้เป็นถือว่าเป็นโทสะหรือเป็นความโกรธ ความเบื่อก็เป็นนะคะความเบื่อก็ถือว่าเป็นความโกรธได้เหมือนกัน เพราะว่ามันโกรธอะไรก็ไม่รู้แหละมันเลยเบื่อ <laughs> นะคะ จะเห็นว่าอารมณ์ทางบวกเนี่ยเราค่อนข้างน้อยเนาะอาจจะมีแค่ความสุขคือ happy หรือครีเอทีฟคือสร้างสรรค์ อันอื่นก็จะเป็นกลางๆเนาะแล้วก็อย่างเศร้ากังวลโกรธก็ค่อนข้างจะไปทางลบโค้ชส้มเคยทำสำรวจคนประมาณเกือบ100ท่านนะคะเป็นผู้บริหารเนี่ย ว่าอารมณ์อันไหนที่ท่านมักจะเป็นบ่อยมากที่สุด ความกังวลใจค่ะอันเนี้ยมาอันดับต้นๆเลยเนาะ กังวลใจโกรธ มี เรียกว่า เยอะมากนะคะที่เป็นอารมณ์หลักๆของเราไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังผู้ชม มีอารมณ์อะไรกันบ้างคะ เห็นไหมคะว่า เวลาถ้ามีคนมาถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง หรือคุณมีอารมณ์อะไร จะบอกฉันพอใจ ฉันยินดี ฉันสนุก ฉันดีใจ ฉันปลาบปลื้ม ฉันเหี่ยวแห้ง ฉันหมดหวัง สิ้นหวัง ฉันตื่นเต้น นะคะ มันมีชื่ออารมณ์ที่เราเนี่ยสามารถที่จะระบุได้ไหม ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่มีพจนานุกรมคำศัพท์ของคำว่าอารมณ์ เราใช้แต่ความคิดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ของเรา แล้วก็บริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้ยาก เพราะเรายังไม่รู้จักเขานั่นเองนะคะ นั้นการที่เราจะเข้าใจองค์ประกอบการทำงานของอารมณ์ค่ะสำหรับโค้ชส้มแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่า ถ้าเราเข้าใจอะค่ะ มันเหมือนกับเราจะเห็นวงจรแล้วเราจะตัดวงจรได้ตรงไหน การที่เราจะมีอารมณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องมีเหตุการณ์มากระตุ้นเราใช่ไหมคะ เหมือนมาลั่นไกปืนใส่เราอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ต้องมีจุดที่เราแบบง้างไกอะ ไอ้เจ้า เหตุการณ์นี้แหละก็เป็นตัวที่มา ง้างไกให้เรานะคะ เกิดความคิด ความเชื่อนะคะ เสียงในหัวที่มันขึ้นมา เราอะตามไม่ทัน เพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ตอนนี้เหมือนกับเราจะมาทำให้มัน slow motion เนอะ ให้มันช้าลงจะได้เห็นภาพง่ายขึ้นนะคะ เจ้าเหตุการณ์นั้นนะคะ มันเข้าไปจุดประกายความคิดอะไรของเรา ซึ่งมันเป็นทั้งความทรงจำ ทั้งสิ่งที่เราเคยเชื่อยึดถือไว้ ทั้งสิ่งที่เป็นประสบการณ์เดิมอะไรต่างๆนะคะ ทัศนคติของเราที่มันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นนะคะ มันก็ทำให้เราเกิด อารมณ์ขึ้นมานะคะ อาการทางร่างกาย มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตไม่ทัน เพราะว่าเราเรียกว่าอะไรอะ สมองส่วนอารมณ์ของเราก็ทำงานเร็วมากเนาะ แต่ร่างกายก็เร็วกว่านะ แต่เราไม่ได้ใส่ใจเขามากกว่า มีใครบ้างคะเคยฟังเสียงร่างกายตัวเองบ้างว่า ตอนนี้ร่างกายฉันมีเสียงอะไร พูดอะไร เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน บางทีเราอะนั่งทำงานเนี่ย สมมติว่าเรานั่งทำงานกำลังคร่ำเคร่งอยากจะให้งานเสร็จอะค่ะ เราจะลืมความเจ็บปวดเลยเนาะ ลืมว่าตอนนี้โอ้โห เสียงร่างกายเราบ่นแล้วนะว่ามันเมื่อย มันปวดนะ มันเจ็บไหล่ มันปวดหัวหรืออะไร เราจะปวดคอ เราจะไม่ได้สนใจเลยค่ะ เพราะเราสิ่งที่เรากำลังใส่ใจก็คือ งานที่อยู่ตรงหน้าเราที่เรากำลังคิดแก้ปัญหา แต่พองานเสร็จเป็นไงคะ อาการเริ่มแสดงออก จริงๆอาการน่ะมันแสดงค่อยๆแสดงออกมาแล้ว แต่เราอ่ะไม่ตระหนัก ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะเกิดการกระทำขึ้นมานะคะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ มีคนขับรถปาดหน้าเรา แล้วเราก็โกรธใช่ไหมคะ แล้วเราก็วิ่งขับไปปาดหน้าเขา หรือเปิดกระจกออกไปมองหน้า หรือคุณผู้ชายร้ายกว่านั้นก็คือด่าหรือทำอย่างอื่นที่มันหยามน้ำหน้า <laughs> เอาคืนอะไรอย่างนี้เนาะ เราไม่ได้สังเกตใช่ไหมคะว่าตอนนั้นเราเกิดอารมณ์อะไร เราโกรธใช่ไหม แล้วตอนเราโกรธหน้าตาเราเป็นยังไงเราก็ไม่เห็นเนาะ และอาการทางร่างกายเราเป็นยังไงเราก็ไม่ได้สังเกตหรอก แต่มันไปเร็วมาก ดังนั้นถ้าเราจะตัดความโกรธได้อะคิดว่าเราต้องแก้ที่อะไรคะ หรือเราจะตัดการกระทำวงจรของการกระทำไม่ให้เราไปชะโงกหน้าด่าเขาหรือชักปืนขึ้นมายิงหรือเปิดประตูลงไปตบตีกันต่อยกัน เราจะตัดวงจรได้ยังไง อันนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันในคลิปเรื่องของการควบคุมอารมณ์ น่าจะสนุกกว่า แต่อันนี้เนี่ยอยากให้ถ้าใครนะคะ มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้ถึงจุดนี้ดูภาพนี้เนี่ยค่ะ อยากให้ลองไปยกเอาอารมณ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วคิดทบทวนไปนะคะว่าอารมณ์ที่เรามักเกิดขึ้นบ่อยๆคืออะไร แล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เราเกิดอารมณ์นั้น แล้วเรารู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะ ตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เราคิดอะไรหรือมีความคิดอะไรที่ผุดขึ้นมา ตัวอย่างเช่น ตอนที่คนขับรถปาดหน้าค่ะ ถ้าเราไปย้อนดูเนาะ ตอนนั้นมันเป็นเพราะอะไรเหรอเราถึงโกรธ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขากำลังทำผิดกฎระเบียบ หรือไม่ถูกต้อง หรือเขากำลังลุกลานสิทธิของเรา หรือเขากำลังหยามน้ำหน้าเรา เราหาความคิดนั้นเจอไหม ถ้าเราเจอนะคะ เวลาโค้ชส้มสอนเรื่องนี้จะพาไปวิเคราะห์ให้เห็นเลยค่ะว่า ความคิดที่เกิดขึ้นนี้ แล้วก็มีที่มารากของสาเหตุของความคิดนี้คืออะไร ถ้าเราย้อนกลับไปหาแพทเทิร์นหรือรูปแบบของความคิดพฤติกรรมการกระทำของเราได้ค่ะ เราจะแก้ได้ แต่บางคนหาไม่เจอจริงๆนะคะ ก็ต้องใช้วิธี shortcut ทางลัดคือตัดเลยจะตัดอะไร ยังไม่เฉลยในคลิปนี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าดีกว่า นั้นเราจะแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะคะ หากว่าเรายังไม่เข้าใจ ไม่รู้สาเหตุที่มาของสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับพฤติกรรมของเรา ถ้าเราเกิดความตระหนักรู้ค่ะว่าพฤติกรรมที่เราเป็นมันไม่ดีกับตัวเอง มันไม่ส่งเสริมให้เราเติบโตในหน้าที่การงาน มันไม่ส่งเสริมให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง คนในครอบครัว แล้วเราอยากจะแก้ไข อันนี้เรียกว่าท่าน เริ่มตระหนักรู้ในตัวเองแล้วว่าฉันมีอะไรไม่ดี นั้นการนั่งสมาธิการฝึกสมาธิอะค่ะ คนที่เขาฝึกกันเยอะๆมากอะค่ะ มันจะเริ่มเห็นความร้ายกาจในตัวเองที่ผุดขึ้นมาที่มันเก็บสะสมเอาไว้ แล้วมันจะเห็นชัดมาก ถ้า เราเริ่มไม่ชอบตัวเองในพฤติกรรมอะไรบางอย่าง อันนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ก็อยากฝากไว้ค่ะว่าการที่เราตระหนักรู้ตัวเองเป็นจุดตั้งต้นของการเติบโต แต่ถ้าเรายังไม่ ใส่ใจยังไม่เห็นความสำคัญที่จะแก้ไข มันก็ยากจะแก้ไขนะคะ นั้นก่อนจากกันค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีหรือใครที่ท่านคิดว่าเขาน่าจะได้เรียนรู้สิ่งนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่จะนำเสนอต่อไปในเรื่องของ การบริหารจัดการอารมณ์ ซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกใน แต่ละตัวของ การบริหารวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ นั้นวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านค่ะ